สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำพาสต้าซอสโหระพาสเต็กปลาแซลมอนกันครับ เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูเส้นพาสต้าที่ทำได้ง่ายมากๆครับ อร่อยแล้วก็ทานได้สุขภาพด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยครับ วันนี้ผมก็จะมีเป็นเนื้อปลาแซลมอนครับ ผมเลือกใช้เป็นแบบแช่แข็งนะครับ วันนี้เราก็เลือกซื้อแบบที่หั่นสไลด์สำหรับทำสเต็กไว้เลยนะครับ ก็ปล่อยให้ละลายดีก่อนนะครับ แล้วก็นี่เลยครับแอคเนซี่ลิงกวินี่เบอร์10ครับนี่ก็จะเป็นพาสต้าเส้นแบนครับ เวลาที่เราทานเสร็จแล้วก็จะได้ทั้งความเหนียวนุ่มหนึบครับ เหมาะมากๆครับกับเมนูนี้เลยครับ แล้วก็อีกหนึ่งหัวใจหลักของเมนูพาสต้าซอสโหระพาของเราเลยนะครับ ก็นี่เลยครับแอคเนซี่เพสโต้อัลลาเจโนเวเซ่ครับ เคล็ดลับที่จะช่วยให้เราทำพาสต้าซอสโหระพาได้อร่อย หอมมันและได้รสชาติกลมกล่อมแบบอิตาเลียนแท้ๆ ที่สำคัญคือสะดวกและก็ทำง่ายมากๆครับ และสำหรับใครที่ชอบทานรสจัดๆแบบไทยๆนะครับ ผมก็จะเพิ่มเป็นนี่เลยครับพริกแดงจินดาครับ เพิ่มความเผ็ดร้อนให้กับเมนูนี้นะครับ แล้วก็ใบโหระพาครับ เกลือครับ แล้วผมก็จะมีในส่วนของนี่ครับพาเมซานชีสครับ เอาไว้เพิ่มความหอมแล้วก็ตกแต่งความสวยงามให้กับจานของเรานะครับ เสร็จแล้วก็มาลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมในส่วนของเส้นพาสต้ากันก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ตั้งน้ำร้อนมันจะเดือดได้ที่ดีแล้วนะครับ แล้วก็เติมเกลือลงไปเล็กน้อยครับ แล้วก็นี่เลยครับแอคเนซี่ลิงกวินี่เบอร์10ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำแบบ al dente นะครับ ก็ต้มตามเวลาที่ระบุหน้าซองกันเลยครับ ถ้าเกิด al dente ก็อยู่ที่ 7 นาทีครับ หรือว่าใครชอบนุ่มๆหนึบๆก็อยู่ที่ 9 นาทีได้เลยครับ นี่ผมจะทำสำหรับ 1 เสิร์ฟนะครับ ก็ปริมาณแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ ใส่เส้นลงไปต้มได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็จับเวลาได้เลยครับ 7 นาทีนะ เสร็จแล้วระหว่างที่เรากำลังต้มเส้นอยู่ครับ เราก็มาเตรียมในส่วนของสเต็กปลาแซลมอนกันต่อเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เปิดเตาตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนก่อนเลยนะครับ พอกระทะน้ำมันร้อนจัดได้ที่ครับ ก็ปลาแซลมอนสเต็กของเราครับ ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็โรยเกลือเพิ่มรสชาติเล็กน้อยครับ ทีนี้ก็ให้เราทอดไปเรื่อยๆจนกระทั่งปลาแซลมอนสุกแล้วก็เหลืองสวยเลยนะครับ ระดับความสุกของเนื้อปลาแซลมอนนี่ก็ตามความชอบได้เลยนะครับ ใครชอบทานให้ออกเกรียมกรอบหน่อยก็ทอดนานนิดนึงครับ แต่ถ้าเกิดใครชอบทานให้เนื้อปลาแซลมอนข้างในยังนุ่มๆอยู่ก็ทอดสักครู่เดียวครับ ในส่วนของเนื้อปลาแซลมอนนี่เราก็เลือกใช้ได้ตามความชอบนะครับ จะใช้เป็นแบบสไลด์หั่นแว่นมาอย่างนี้ก็ได้ครับ หรือว่าใครเลือกแบบแล่เฉพาะเนื้ออย่างก็ได้นะครับ เนื้อติดหนังมาก็ทำได้เช่นกัน แล้วแต่ความชอบเลยครับ หรือว่าในส่วนของเนื้อสัตว์เนี่ยครับ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ เพราะว่าในส่วนของเมนูพาสต้าซอสโหระพานะครับ เวลาทานคู่กับอาหารทะเลจะอร่อยและเข้ากันดีมากครับ เราก็จะเลือกใช้เป็นกุ้ง หรือว่าจะเป็นปลาหมึก หรือว่าจะเป็นอาหารทะเลชนิดอื่นก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วแต่ความชอบเลย ตอนนี้ผมก็ทอดปลาแซลมอนด้านแรกมาจะเหลืองดีแล้วครับ อันนี้ก็พลิกกลับหน้าได้เลยนะครับ หอมมากครับ ทอดให้เหลืองสวยทั้งสองด้านเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ทอดสเต็กปลาแซลมอนจนสุกได้ที่แล้วนะครับ อันนี้เป็นที่พอใจแล้วก็ปิดเตาเราก็นำขึ้นมาพักรอไว้ก่อนได้เลยครับ สีเหลืองสวยแล้วก็กลิ่นหอมดีมากครับ ตอนนี้ผมก็ต้มเส้นมาจนครบ7นาทีแล้วครับ ก็ใช้ได้แล้วนะปิดเตาได้เลยครับ เสร็จแล้วก็ นำขึ้นมา พักในน้ำเย็นก่อนเลยนะครับ นี้เรานำมาใส่ในน้ำเย็นเพื่อที่จะหยุดความร้อนนะครับ เพื่อให้ได้เส้นที่เป็นอาเดนเต้แบบที่เราต้องการครับ เรานำเส้นมาล้างเพื่อให้คลายความร้อนก็พอนะครับ เสร็จแล้วก็นำขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำรอไว้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เคล้าเส้นด้วยน้ำมันมะกอกเล็กน้อยครับ กันไม่ให้เส้นเกาะกันนะครับ เท่านี้แหละครับ พักรอไว้ก่อนเลยครับ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมในส่วนของซอสโหระพากันต่อเลยนะครับก่อนอื่นก็ เปิดเตาวอร์มกระทะให้ร้อนก่อนเลยครับ แล้วก็ นี่เลยครับ แอคเนซี่ เพสโต้ อัลลา เจโนเวเซ่ครับ เคล็ดลับที่จะช่วยให้เราทำเมนูพาสต้าซอสโหระพาได้อร่อยแล้วก็ง่ายสุดๆเลยครับ นี่เลย ซอสก็กลิ่นหอมดีมากครับ มีทั้งโหระพา น้ำมันมะกอก แล้วก็ไพนัทครับ ปริมาณของซอสนี่ก็ตามความต้องการได้เลยนะครับ ตัวซอสนี่จะปรุงรสชาติมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครชอบทานแบบรสชาติดั้งเดิมของอิตาเลียนแท้ๆเลยครับ ก็แนะนำว่าใช้ตัวซอสเพสโต้อย่างเดียวก็ได้เลยครับ นำมาเคล้ากับเส้นแล้วก็ผัดให้ร้อนนะครับ เท่านี้เราก็จะได้เป็นซอสโหระพาที่หอมอร่อยนะครับ หรือว่าใครชอบทานรสชาติจัดๆหน่อยแบบไทยๆครับ อย่างผมอย่างเงี้ย ผมก็จะเติมในส่วนของ พริกซอยลงไปด้วยครับ นี้ปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดชอบรสจัดหน่อยก็เติมเกลืออีกเล็กน้อยครับ ผัดซอสให้หอมเลยครับ แล้วก็ใช้เป็น น้ำต้มเส้นครับ เล็กน้อยนะ ซอสตัวนี้เราไม่ต้องผัดนานนะครับ เพราะว่าเป็นซอสคลุกพร้อมทานอยู่แล้ว ผัดแค่ให้ร้อนขึ้นมาแล้วก็ออกกลิ่นหอมดีครับ แล้วก็ตามด้วยเส้นพาสต้าของเราเลยครับ ตามไปด้วยเลย เคล้าเส้นกับซอสให้เข้ากันดีเลยครับ กลิ่นหอมดีมากครับ ผมก็จะเพิ่มใบโหระพาอีกเล็กน้อยครับ ความสวยงามแล้วก็ความหอมนะครับ พอเคล้าเข้ากันดีเท่านี้ครับ แล้วก็เส้นร้อนได้ที่ดีแล้วก็ใช้ได้ครับ ปิดเตาได้เลยครับ ดูสิ เท่านี้เราก็จะได้เป็นพาสต้าซอสโหระพาที่ ตัวซอสเคลือบเส้นดีมากครับ เส้นก็จะนุ่มหนึบดีเลยนะ อันนี้เราตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะครับ อันนี้ก็จัดเสิร์ฟใส่จานทานคู่กับแซลมอนสเต็กของเราได้เลยนะครับ พาสต้าก็เส้นเหนียวนุ่มหนึบดีมากครับ ซอสโหระพาก็กลิ่นหอมดีสุดๆเลยครับสีสันก็ดูน่าทานมาก แล้วก็พาเมซานชีสครับ อันนี้ก็ขูดโรยเพิ่มตามความต้องการได้เลยนะครับ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ อันนี้ผมใส่ลงไปเล็กน้อยครับ เสร็จแล้วก็แต่งหน้าด้วยใบโหระพาครับ เท่านี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พาสต้าซอสโหระพาสเต็กปลาแซลมอนครับ พาสต้าเส้นเหนียวนุ่มหนึบครับ ทานคู่กับสเต็กปลาแซลมอนนี้อร่อยลงตัวแล้วก็ได้สุขภาพดีมากครับ ที่สำคัญคือทำง่ายแล้วก็สะดวกมากๆด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ